ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นผีดิบ ฝันเห็นผีดิบแปลว่าอะไร ฝันเห็นซอมบี้ ดูหนังมากหรือเปล่า ฝันเห็นคนที่ดูหนังพวกซอมบี้มากๆ บางทีก็กินมาก ฝันมาก กินมาก ฝันมาก แล้วก็ฝันร้ายด้วย การฝันเห็นซอมบี้เนี่ย มันแปลได้ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องความไม่จริงใจ เพื่อนฝูงอ่ะจะแสดงความไม่จริงใจให้คุณเห็น เพื่อนฝูงที่คุณคบหาอยู่อ่ะ เขาจะแสดงความไม่จริงใจให้คุณเห็น เนี่ยมันเป็นเจ็ดดาบเนี่ย แล้วก็เนี่ยเพื่อนที่แสดงความไม่จริงใจ คุณจะรับรู้ถึงความไม่จริงใจของคนใกล้ชิดที่แสดงความไม่จริงใจออกมา คุณจะได้รับรู้ธาตุแท้ของคน คุณน่ะจะได้เห็นธาตุแท้ของคน คุณน่ะจะต้องระมัดระวังตัวนะ เพราะว่าคนใกล้ชิดของคุณเนี่ยไม่จริงใจกับคุณ ทั้งเพื่อนและคนรัก คุณจะได้เห็นธาตุแท้ คุณจะได้เห็นธาตุแท้เนี่ยของเพื่อนของคนใกล้ชิด ของเพื่อนของแฟน หลังจากเนี้ยคุณน่ะจะเข้าทางธรรมมากขึ้น คุณจะสนใจในเรื่องนรก สวรรค์ โลก นรก สวรรค์ โลก คุณจะสนใจเรื่องกฎแห่งกรรม คุณจะมีความสนใจในเรื่องกฎแห่งกรรม สนใจเรื่องศาสนามากขึ้นค่ะ เลขนำโชค แปดสามสามแปด แปดสามสามแปด รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ไม่ได้รับดูดวงฟรี ท่านใดที่สนใจกรุณาไลน์ติดต่อมาเท่านั้น เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิป รับดูดวงสิบข้อ สองร้อยบาท ถามเรื่องอะไรก็ได้ ถามเรื่องความรัก ความฝัน ให้ไลน์ติดต่อมาก่อนนะคะ กรุณาไลน์ติดต่อมาเท่านั้นค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี